สวัสดีค่ะ พบกับสวน แลนา เฮากันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควร วันนี้ สวน แลนา เฮาจะพามาชม ทุ่งข้าวมะลิ105นะคะ ข้าวหอมมะลิ105ค่ะ นี่ค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ วันนี้ก็ฟ้ามืดมาเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่า เพราะว่า ฝนตกติดๆกันแบบหลายวันแล้วค่ะ 3-4 วันติดๆกันเลยทำให้นาของเรานะคะ ก็คือ มีน้ำขังอยู่นะคะ ก็คือข้อดีของเขาก็คือถ้าเปลือกเขาเราหว่านข้าวแล้ว ข้าวเขาโตขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นเรื่องดีค่ะ ถ้าฝนตกเยอะๆเพราะน้ำเขาจะขังทำให้หญ้าตาย ซึ่งตรงนี้จะช่วยเกษตรกรชาวนาได้มากเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้ากัน แต่ถ้าเผื่อเมื่อไหร่ ที่ฝนไม่มี <laughs> ตกเลย แล้วก็ไม่มีน้ำก็จะทำให้หญ้าขึ้นเยอะอะค่ะ แล้วก็ทำให้ ชาวนาของเราต้องใช้ยา ฆ่าหญ้ากัน หรือไม่ก็ใช้วิธีการตัดปลายข้าวค่ะ เพื่อให้หญ้าเขาตายให้ข้าวเขาขึ้น แต่ว่าถ้าเผื่อฝนตก เยอะๆจนน้ำท่วมก็จะเป็นข้อเสียสำหรับ ชาวนาที่เพิ่งหว่านข้าวใหม่ๆค่ะ เพราะว่าน้ำขังเยอะๆก็จะทำให้เมล็ดข้าวเน่าได้แล้วก็ทำให้ไม่งอกค่ะ แต่ว่าข้าวของเรานี่คืองอกขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ เกือบข้อศอกหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณเกือบไม้บรรทัดหนึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้นกำลังสวยเลยนะคะ ตอนนี้ ก็ฟ้าครึ้มๆมาอีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ดูวิวด้านหลัง ก็คือฟ้ามืดครึ้มมาเลย ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าหลังจากที่ตกติดๆกันมา 3-4 วัน เนี่ยค่ะ ดูท่าทางเหมือนไม่น่าจะรอดเลยเนอะวันนี้น่าจะตกอีก ข้าวเขาขึ้นมากำลังสวยเลยค่ะ แล้วก็ พรุ่งนี้เราจะมาฉีดไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราเขียวค่ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มากัน ฉีดให้กับต้นข้าว เพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องป้องกันเชื้อรา แล้วก็โรครากเน่าในข้าวนะคะ เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่คือเขาจะช่วยป้องกันนะคะ ไม่ได้ช่วยเรื่อง แก้ไขนะคะ คือถ้าเผื่อเป็นแล้วก็คือแก้ไขยากก็คือเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ก็กำลังสวยเลยค่ะ ด้านนี้ก็น้ำเต็มเลยนะคะ บ่งบอกถึงฝนตกอย่างหนักหน่วง <laughs> อย่างหน่วงหนัก นี่ค่ะ วิวสวยค่ะ บรรยากาศสดชื่น หน้าฝนนี่ก็คือจะเขียวขจีไปหมดเลยค่ะ เรามองไปทางไหนก็จะดูแบบสดชื่นไปหมดเลยต่างจากหน้าแล้ง ถ้าหน้าแล้งก็คือมันจะดูแบบ ไปทางไหนก็แห้งแล้งไปหมดหญ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีคือมันจะดูแบบไม่มีสีเขียว มันจะดูแบบแล้งๆดู เหี่ยวเฉาไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราพามาดูนาของพ่อค่ะ ก็คือโซนด้านนี้ เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะเข้าไปดูที่สวนแลนาเฮาของเรานะคะ ที่สวนแลนาเฮาของเราก็คือเราก็จะหว่านเป็นข้าวหอมมะลิ105ค่ะ ปีนี้แล้วก็เราก็จะมีลงเป็นข้าวพันธุ์ปิ่นแก้วด้วยค่ะ แต่ข้าวพันธุ์ปิ่นแก้วนี่คือเราจะใช้วิธีการดำเอานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเย็นนี้ค่ะ วันนี้ชมข้าวตรงนี้ไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามสวนแลนาเฮาด้วยนะคะ เพจแลนาเฮาค่ะ แล้วก็ YouTube ช่อง YouTube ของเราก็ช่องสวนแลนาเฮานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามสาระดีๆของสวนแลนาเฮาเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ